สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับ มา นำเสนอกับทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ พิมพ์พระนะครับ โดยเฉพาะ พระกรุที่สร้างในสมัยโบราณเนี่ยนะครับ จะมี ลักษณะพิมพ์เป็นแบบไหนบ้างนะครับ หลายๆท่านเนี่ยนะครับไปเจอ พระนะครับ พิมพ์ก็ใช่นะครับ นะแล้วก็เนื้อหาก็ใช่นะครับ แต่พอดูขนาดเนี่ยโอ้ ใหญ่มากนะครับใหญ่มาก ใหญ่กว่าพิมพ์ใหญ่ที่เราเห็น ในหนังสือหรือว่าในวงการทั่วไปเนี่ยตามปกติ นะครับ เพราะฉะนั้น เอ๊ะแล้วพระแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกพิมพ์อะไร นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าสนใจนะครับ ในระหว่างการศึกษาสะสมพระเครื่องเนี่ยนะครับผมก็ได้ มีโอกาสพบกับ ผู้รู้นะครับหลายๆท่านเนี่ยนะครับท่านก็ได้ให้ความเห็นนะครับว่า พระที่ สร้างกันในสมัยก่อนเนี่ยนะครับมี หลายขนาดนะครับหลายขนาดจริงๆนะครับ เราจะเห็น เล็กกลางใหญ่นะครับเป็นขนาดตามปกตินะครับซึ่งก็จะ พบมากนะครับ แต่ถ้าใหญ่มากกับเล็กมากเนี่ยก็จะพบน้อยนะครับ ซึ่งก็ แม้กระทั่งการสร้างพระในปัจจุบันเนี่ยก็จะมี ในบางครั้งเช่นกันนะครับที่ มีพระองค์ใหญ่ๆนะครับแล้วก็องค์เล็กๆนะครับ ถ้าองค์ใหญ่นะครับก็จะเรียกว่าจัมโบ้ นะครับ อย่าง หลวงปู่โต๊ะนะครับปิดตาจัมโบ้อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือ เรียกตามยุคสมัยของ พระใหม่นะครับ อย่าง พิมพ์เล็กก็เรียกว่าพิมพ์จิ๋วนะครับ แต่ว่าใน อดีตเนี่ยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเวลาเจอ พระกุองค์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ คำที่ ใช้เรียกกันนะครับ ก็คือพิมพ์จักรพรรดินะครับจักรพรรดิก็คือใหญ่สุด นะครับรองลงมาก็คือพิมพ์ใหญ่ ตามปกตินะครับ แล้วก็พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็เล็กกว่าพิมพ์เล็กก็คือพิมพ์จิ๋วนะครับเพราะฉะนั้น พระ ห้าพิมพ์หลักเนี่ยนะครับน่าจะเป็น ชื่อเรียกนะครับที่ ถูกต้องนะครับ พิมพ์จักรพรรดินะครับถ้าเทียบกับปัจจุบันก็คือจัมโบ้นะครับ แล้วก็พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์จิ๋วนะครับก็จะ เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมมีพระกรุนะครับที่ เป็นกรุยอดนิยมนะครับอยากจะ นำมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับเป็นพระกรุ วัดใหญ่นะครับแห่งเมืองพิษณุโลก นะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อวัดนี้หลายท่านก็คง พอนึกออกนะครับใช่ครับ พระพุทธชินราชใบเสมานะครับ วันนี้มีให้ ชม4พิมพ์นะครับก็คือ พิมพ์จักรพรรดินะครับแล้วก็ พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์จิ๋วเนี่ยยังหาไม่เจอนะครับ ไม่ทราบว่ามีหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆท่านได้ดู พิมพ์จักรพรรดิแน่นะครับ แล้วจะ ให้ท่านได้ลองเปรียบเทียบขนาดดูนะครับว่า ใหญ่ เล็กกว่ากันมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับ
ครับนี่ก็เป็น พระพุทธชินราชใบเสมานะครับเป็นพระเครื่องที่ เหมาะกับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกายนะครับ คำว่าผู้นำเนี่ยเป็น คนที่สำคัญมากนะครับผู้นำเนี่ย ถ้านำดีๆเนี่ยนะครับ ก็จะนำ ผู้ที่ตามนะครับ บริวารทั้งหลายเนี่ยนะครับ ไปสู่ความรุ่งเลิศรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับ แต่ถ้านำไม่ดีเนี่ยนะครับ ก็อาจจะนำสู่หายนะได้นะครับ แต่ในความหมายของพระเครื่องเนี่ยนะครับ พระเครื่องที่ผู้นำควรมีติดกายเนี่ย คือผู้นำในทางดีนะครับเพราะว่า ศาสนาพุทธเราถือความดีเป็นใหญ่นะครับ ครับนี่เป็นพระเครื่องที่ สร้างในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย นะครับกษัตริย์องค์ที่5แห่งกรุงสุโขทัยนะครับที่ ท่านได้สร้างไว้เมื่อครั้งครองเมืองพิษณุโลกนะครับ ประมาณปี พุทธศักราช 1900 นะครับ ถึงปัจจุบันก็ อายุประมาณ6เกือบ700 ปีแล้วนะครับ ครับพระพุทธชินราชใบเสมาเนี่ยนะครับเป็น พระเครื่องศิลปะนะครับ สุโขทัยที่ได้รับอิทธิพลจาก ลพบุรีนะครับจะเห็นว่าพระพักตร์ยังเคร่งขรึมนะครับ แต่ถ้าเป็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับ พระพุทธชินราชเนี่ยจะเป็นศิลปะสุโขทัยนะครับซึ่ง พระพักตร์ท่านเนี่ยเอิบอิ่มนะครับยิ้มนะครับ แต่ถ้าเป็น พระพุทธชินราชใบเสมาซึ่งเป็นพระเครื่องเนี่ยหน้าตาค่อนข้างเข้มขรึมนะครับ เป็นเข้มขรึมที่แฝงด้วยความ เมตตากรุณานะครับ ครับเรามาดูว่าพิมพ์พระนะครับ ที่ เรียกกันอยู่นะครับแล้วก็บางครั้งนะครับเราไปเจอพระ กรุนะครับที่องค์ใหญ่กว่าปกติ แล้วเราจะเรียกอย่างไรนะครับ บางคนก็บอกเป็น บางคนก็ตีว่าไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่ คือไม่อยู่ในสารบบก็บอกไม่ใช่นะครับแต่วันนี้เรามาดูกันว่า จริงๆแล้วเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่ นะครับพระพุทธชินราชใบเสมา พิมพ์ใหญ่ ฐานสูง นะครับพิมพ์ใหญ่ฐานสูง นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลางฐานสูง นะครับ นี่เป็นพิมพ์เล็กฐานสูง นะครับ คำว่าฐานสูงฐานเตี้ยเนี่ยนะครับในพระพุทธชินราช ใบเสมาเนี่ยก็คือว่า ถ้าเป็นฐานปกตินะครับฐานเตี้ยเนี่ยก็จะไม่มีส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นฐานเตี้ยนะครับ ถ้าต่อส่วนนี้ออกมาก็เป็นฐานสูง นะครับ ที่ดูว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับไม่ใช่ว่า องค์ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับแต่ว่า องค์พระเนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่าเท่าๆกันเลย นะครับระหว่าง พิมพ์กลางกับพิมพ์ใหญ่เนี่ย ขนาดนะครับขนาดของแม่พิมพ์นะครับ เกือบจะเท่าดูเหมือนจะเท่ากันด้วยซ้ำนะครับแต่สิ่งที่บอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเนี่ย คือพุทธลักษณะนะครับองค์พระที่อยู่ นะครับ ในแม่พิมพ์นะครับองค์พระที่เป็น พิมพ์ใหญ่จะ พระพักตร์เข้มขรึมนะครับแล้วก็ เครื่องทรงหรือว่าการแกะพิมพ์เนี่ยจะลึกนะครับลึกชัด คมชัดลึกนะครับ มากกว่าพิมพ์กลางนะครับเห็นไหมครับ พระอุระนะครับ เนี่ยจะเห็นแบบ กล้ามเนื้อนะครับเห็นชัดเจนนะครับ ทุกอย่างจะชัดพระพักตร์ชัดมากนะครับ ขณะที่พิมพ์กลางเนี่ยนะครับก็จะ เนี่ยดู อ่อนช้อยลงมาหน่อยนะครับ อ่อนช้อยลงมาแต่ว่าองค์นี้เป็น ชินเงินนะครับแต่ว่าแก่ตะกั่วออกสนิมแดงนะครับสนิมก็เลยมาปกคลุมเยอะนะครับ ทั้ง3องค์นี้เป็นชินเงินหมดนะครับ เนี่ยนะครับจะเห็นว่าลักษณะของกล้ามเนื้อนะครับที่ว่าจะ เน้นๆเนี่ยนะครับเข้มขรึมเนี่ย ในพิมพ์กลางก็จะ ลดลงไป นะครับ สำหรับพิมพ์เล็กนะครับก็ขนาดพิมพ์ก็จะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ แต่ในรูป ของพระพักตร์นะครับหรือว่าการเน้นเส้นสายต่างๆเนี่ย ก็จะน้อยกว่า นะครับน้อยกว่าพิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์ใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นคำว่า พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์กลางพิมพ์เล็กเนี่ย อาจจะบอกถึง ลักษณะองค์พระก็ได้นะครับที่อยู่ใน แม่พิมพ์แม้จะเป็นขนาดเดียวกัน แต่ว่าลักษณะพระนะครับ องค์พระต่างกันนะครับ อันนี้เราจะเห็นนะครับเป็นต้นว่า พระ ผงสุพรรณนะครับพิมพ์หน้าแก่อย่างเงี้ยนะครับหน้าหนุ่มอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ขนาดแม่พิมพ์เนี่ยเท่าๆกันนะครับแต่ความเข้มในรูปแบบ แม่พิมพ์ในศิลปะเนี่ยจะต่างกันนะครับ องค์นี้คือพิมพ์ใหญ่ องค์นี้คือพิมพ์กลาง นะครับองค์นี้คือพิมพ์เล็ก นะ แล้วองค์นี้ล่ะครับ องค์นี้คือพิมพ์จักรพรรดิ นะครับเดี๋ยวเรา ค่อยมาศึกษาต่อว่าเอ๊ะทำไมถึง ชื่อพิมพ์จักรพรรดินะครับ อันนี้ลองให้ดูด้านหลังนะครับ ดูพระเนี่ยนะครับ ถ้า ดูหลังเนี่ยดูง่ายๆนะครับก็จะ เป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งเหมือนกันว่า เก๊หรือแท้นะครับอันนี้ก็ให้ดู ด้านหลังนะครับแต่จริงๆก็อยากให้ดูขนาด เห็นไหมครับว่าถ้าท่านไม่เห็นพิมพ์ ท่านแทบไม่รู้เลยว่า องค์นี้คือพิมพ์กลางองค์นี้คือพิมพ์ใหญ่ นะครับเนี่ยสูสีกันมาก นะครับ แต่องค์นี้พอรู้นะครับว่า พิมพ์เล็กกว่าเพื่อนนะครับ แล้วอันนี้ใหญ่สุด นะครับไม่เห็นองค์พระนะครับ ทีนี้มาดูขนาด นะครับขนาดองค์พระนะครับ ผมจะวางนะครับตอนถ่ายภาพ ให้ฐานเนี่ยตรงกัน นะครับ ก็คือนี่1เซนนะครับ ตรงนี้6เซน นะครับ6เซน นี่นะครับ พิมพ์จักรพรรดิเนี่ยสูงประมาณ5เซนติเมตรนะครับ5เซนติเมตร เห็นไหมครับว่าพิมพ์จักรพรรดิชัดทุกอย่าง นะครับชัดมาก นะครับ พระพักตร์ชัดเจนนะครับเส้นสายชัดเจนองค์พระ พระอุระนะครับ ชัดเจนนะครับซุ้มนะครับชัดเจน พิมพ์ใหญ่นะครับก็ชัดนะครับ ถ้าเป็น องค์ที่สวยๆก็จะเห็นเม็ด ไข่ปลาเหมือนกันนะครับพิมพ์กลางก็จะชัดลงไปหน่อย นี่พิมพ์เล็กขนาดว่าชัดๆเนี่ย เม็ดไข่ปลาก็ยังไม่ค่อยชัดนะครับ นะก็เล็กๆกันนะครับ ก็ชัด ในรูปแบบของพิมพ์เล็กนะครับ เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่า พิมพ์ จักรพรรดิ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ ต่างกันอย่างไรนะครับ ครับนี่เป็น ลองวัดให้ท่านได้ดูนะครับว่าขนาดนะครับ แต่ที่แน่ๆการแยกแยะ พิมพ์พระจะ ดูที่ องค์พระมากกว่านะครับ ศิลปะชัดเจนนะครับอันนี้ก็จะ อ่อนช้อยลงมาหน่อยอันนี้ก็อ่อนลงมากว่านะครับ ครับดูด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ถ้าไม่เห็นหน้า เราก็ ไม่รู้ว่าสององค์นี้เป็นพิมพ์ต่างกัน นะครับ ทีนี้ ทำไมนะครับถึง ผู้รู้นะครับ เซียนพระสมัยก่อนบอกว่าพิมพ์ใหญ่สุดเนี่ย คือพิมพ์จักรพรรดินะครับ คำว่าพระจักรพรรดิเนี่ยนะครับเป็นพระปางหนึ่ง ของพระพุทธเจ้านะครับซึ่ง ครั้งหนึ่งเนี่ยพระองค์ทรง เนรมิตรูปกายของพระองค์นะครับ ให้เป็นจักรพรรดิ ที่ใหญ่กว่ากษัตริย์นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าจักรพรรดินะครับ จะ ยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่ ใหญ่กว่ากษัตริย์ มีกษัตริย์หลายองค์นะครับแต่ กษัตริย์ที่ได้รับยกย่องให้เป็นจักรพรรดิมีไม่กี่องค์นะครับ เพราะฉะนั้น พิมพ์พระนะครับหากเราได้ เรียกให้ถูกเนี่ยนะครับเราจะเห็น คุณค่าของพระเครื่อง อย่างชัดเจนขึ้น นะครับ พิมพ์จักรพรรดินะครับในพระกรุนะครับ ที่น่าจะเรียกกันตามหลักนะครับ ก็คือ พิมพ์จักรพรรดิก็คือพิมพ์ใหญ่สุดนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ จะมีสร้างไว้จำนวนน้อยการพบเห็นน้อยนะครับ ซึ่ง ถ้าไม่รู้เนี่ยไปตีเก๊นะครับ ก็เสียโอกาสเลย นะครับ แต่ถ้ารู้โอ้ต้องรีบกำไว้เลยนะครับเพราะว่า ท่านอาจจะไม่ได้เจออีกทั้งชีวิตนะครับเพราะฉะนั้น นี่ยิ่งใหญ่มากนะครับขึ้นอยู่กับรู้ไม่รู้นะครับ นะ พิมพ์จักรพรรดินะครับ พิมพ์ใหญ่ นะครับก็เป็นพิมพ์ที่ เห็นทั่วไปแล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์ มาตรฐานนะครับพิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก นะครับอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ บ่งบอกขนาดชัดเจน พิมพ์จิ๋วนะครับ ในบางครั้งเราจะเห็น พระซุ้มกอจิ๋วนะครับ ซึ่งบางคนบอกไม่เล่นนะครับ แต่ดูพิมพ์ใช่เนื้อหาถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น ซุ้มกอจิ๋วเนี่ย ก็จะเป็นอีก พระพิมพ์หนึ่งที่น่าจะต้องนับนะครับว่า เป็นมาตรฐานนะครับ จริงๆ พิมพ์พระเนี่ยนะครับที่เป็นมาตรฐานเนี่ย นะครับ ถ้าจะกล่าวเฉพาะพระกรุนะครับ ควรจะมี5พิมพ์นะครับในการที่จะ แยกออกมาเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับ พิมพ์จักรพรรดิคือพิมพ์ใหญ่สุด นะครับ ใหญ่สุดนะครับ แล้วพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับก็ว่าตามขนาดตามรูปแบบไป พิมพ์จิ๋วก็คือพิมพ์ที่ เล็กที่สุดนะครับ ผมเคยนำพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน พิมพ์จิ๋วมาให้ท่านได้ชมนะครับ ซึ่งก็หนีไม่ออกนะครับรูปแบบ พิมพ์ทรงนะครับพุทธศิลป์ นะครับ ใช่เป็นแต่เพียงว่าขนาดพิมพ์พระเล็กจิ๋ว ก็กลายเป็นพิมพ์จิ๋วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งพิมพ์พระ ให้ชัดเจนนะครับ พิมพ์จักรพรรดิพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์จิ๋ว นะครับถ้าจะเรียกเทียบง่ายๆ พิมพ์จักรพรรดิก็คือจัมโบ้นะครับ จะเรียกง่ายๆนะครับ แล้วก็พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์จิ๋วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สิ่งหนึ่งนะครับที่ หากเราเข้าใจเนี่ยนะครับก็จะทำให้การสื่อสารสื่อความหมายเนี่ย ชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับ แล้วท่านลองคิดดูนะครับ พระพิมพ์จักรพรรดิ นะครับในแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มจะมีกี่องค์ครับ แล้วจะทรงคุณค่าแค่ไหน นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ เราจะต้อง ช่วยกันศึกษาค้นคว้านะครับแล้วก็ ทำให้ประจักษ์นะครับเพื่อที่จะ ได้ช่วยกัน อนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ ประโยชน์ของการเรียกให้ถูกเนี่ยนะครับ จะสื่อความหมายหลายอย่างได้ชัดเจนนะครับ
ครับเป็นยังไงครับได้ เห็นพระทั้ง4พิมพ์แล้วเนี่ยนะครับคิดว่า ใน การศึกษาสะสมพระเครื่องของท่านเนี่ยนะครับ ก็จะมี กรอบนะครับมี แนวคิดนะครับที่จะ ได้มองได้กว้างขึ้นนะครับเพราะว่า ในอดีตเนี่ยนะครับเราไม่รู้ว่า บรรพบุรุษเราเนี่ยนะครับ ได้สร้างอะไรไว้บ้างนะครับแต่สิ่งที่เราได้ศึกษาตามหลังเนี่ย ก็จะช่วยเปิดโลกทัศน์นะครับว่าอาจจะมีมากกว่าที่เราเห็นนะครับอาจจะมี มากกว่าที่เรา รู้ในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นการศึกษาค้นคว้า เพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็ ต้องเปิดใจนะครับที่จะ รับรู้รับฟังสิ่งใหม่นะครับเรียนรู้สิ่งใหม่ เพื่อที่จะปรับปรุง พัฒนาวงการพระเครื่องของเราให้ มีความถูกต้องชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่านี่คือ ศิลปะแห่งความภาคภูมิใจ ของคนไทยทั้งชาตินะครับ ครับก็เป็นเรื่องราวที่ ขอนำมาแบ่งปันทุกท่านในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรายการนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่าน ได้พบพระแท้ และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระ ทุกองค์ ครบทั้ง6มิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอด พระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด-19 Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด-19 Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือ ต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่าย ในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ